ครับผมเซียนนาขาม
อ่าสวัสดี
โอ้
เอาที่
มามือสุดท้ายก็ได้ก็ดอ
มาจากจังหวัดเลยเฮ้ยไปอยู่โดนได้งวดเนี่ย
บ่อ๋อไป
อืม
ไปจังหวัดเลย
จังหวัดเลยไปพาลีเลยงวดเนี่ย
มองที่ร้อยโคกบ่
บ่บ่แม่น
อ๋อคนละมอง
ของเลยโคกงวดที่แล้วมันบ่ถึก
อืม ก็เลยไปอยู่จังหวัดเลยเลย
จังหวัดเลยไปอยู่เป็นอาทิตย์เนี่ย
โอ้
พอกลับมา
ไปอยู่
เมื่อเช้า
มาดอก ไปเฮ็ดจังไหนเอา
เอาอยู่หันแหล้ว นะ
บ่หนาวบ่โทบ่
กะหนาวก็บ้านหนาวหน่อยนึง ตอนแรกๆนี่หนาว
คือสิ
มันมาลดลงหน่อยนึง
คือสิเปลืองฟืนเพิ่นคักเนาะ
โอ้ยคักแบบเราขึ้นอยู่ตีนคู่มาก
อืม ไปไปหยังก็ทำลี่
ไปทาลีทาลี
ทาลี
เออ
อืม
บ่บ่หวังไปหวังเลยบ่บ่ไปไปงวดที่แล้วมันบ่ถูกไหม
อ๋อ หลังร้อยบกบ่ถือ
เออ
ครับ
ไปกินข้าวสวยแล้วไปไปอุดรนี่บัดเนี่ย
ไปหยัง
หาซื้อเลขแล้วเนาะ
โอ้มาตานเลยว่ะ อืม
มันจังบ่แพง
มันจังบ่แพง
อืม อยู่ที่นี่จะเลขอันเลย
ว่า
คาดว่าอันนี้เลขตัวนี้
คาดว่าอันตัวที่ได้มาเนี่ยแม่นบ่
คาดว่าอันล่ะ
อ๋อ อืม เซียน
ฟังไว้ซื้อเนาะ
มีกำลังเขียนเซียนนาขาม
อืม
ผมอัดคลิปไปแล้ว
อัดไว้แล้วบ่
แมน
อ่าบาดนี้ก็ก็สิให้ เอฟ ซี ได้ตบมือสวดได้หมดเนี่ย
หมอตัวมือสวดๆเลย
เออเพราะว่าดอกไม้มันลอยดิ
โอ้ เป็นไปไปเอาจัง ไปเอาจังไหนแตงเอาบ่หรือว่าจังไหน
แต่ตั้งไปมั่งเอาละที่เขาเคยไปเอาทุกปีนะ
อืม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลงมา
ครับ จังไหนต่อ
แต่ว่า แต่ว่าเพื่อนลงมาเพิ่นบ่แม่นตัวเพิ่นมันเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า
เอา
เพิ่นผู้ไทยเนี่ย
อ่า
มึงเอาเล่าได้ได้หลวงมึงรู้จักกูบ่
โอ้
รู้จักแล้วครับท่านท่านเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าว่ะ
เออ ไหว
ยกมือขึ้นหานิ้วแพ้แว่รวด
เออ
ออกจากหานิ้วเลยหาไปอีกตัวหนึ่งเด้อว่าซั่น
เลยหาไปตัวหนึ่ง
ก็หกขึ้นตัวนึงวะ
อืม
ก็มีแค่นี้แล้วเกี่ยกันเลย เก้า ห้า เก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
มีแค่นี้แล้ว
เอายกมือมา
เป็นว่ามันรู้จักกูบ่ว่าซั่น
ครับ
รู้จักครับท่านท่านเป็นรัชกาลที่เก้าอ่ะ
อืม
ยกมือขึ้นหานิ้วไปแว่เลยมึงว่าหยังนี่หานิ้วครับ ป้าหาไปตัวนึงว่าซั่น
อ่า
ท่านว่านี่แหละ
ฝากหาไปตัวหนึ่ง
ก็หกขึ้นตัวนึงวะ
เออ
บาทนี่สิมีตัวกันไหม เก้าแปดตัวกันมีเท่านี้ละแต่ว่าเด่นๆที่สุดคือเก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
เออ
อืม
ให้สวัสดี เอฟ ซี วะเนี่ย
ฮะวัดเอาเลยก็ได้ ผมอ่านมาตั้งแต่เหิงไปแห้งหรอก
เออจะโดนแล้ววะ
แมน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของเซียนนาขามแต่ก่อนนะ
ครับ ครับ
แต่งวดนี้ยังใส่ได้เอต้องต้อนรับปีใหม่ วันที่สามสิบพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
เซียนนาขามไปจังหวัดเลยอยู่อาทิตย์เศษๆเขางวดที่แล้วมันไม่ถูกไง
อืม
งวดนี้เลยไปอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย
ครับ
ก็พูดไปอาทิตย์ไปนั่นแหละ ก่อนเชิญเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนั้นมา ก็เป็น รัชกาลที่เก้านะ ท่านถามพูดลาวเลยนะ
ครับ
มึงรู้จักกูไหม
อืม
ผมก็บอกรู้จักท่านเป็นรัชกาลที่เก้า ยกมือขึ้นห้านิ้วเลยนะ
ครับ
แล้วแกก็บอกเลยห้าเลยห้าไปอีกแต้มหนึ่งอ่ะหกอ่ะ ผมก็ตีเอา เก้าห้าเก้าหก
อืม
สิ่งที่ไหนไม่ดีนะครับ ในปีหกสิบหกนี้ขอให้ผ่านไป
ครับผม
ทำแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆเข้ามาทุกท่านนะครับ
ครับผม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย ลองดูสักตั้งเลยครับผมไม่บอกว่าบนว่าล่างไหนเราออกตัวกลับก็ได้บนล่างก็ได้
ครับ
ผมเอาตัวเด่นเลย เก้าห้าเก้าหก
ครับผม
เซียนนาขามครับ
ครับผม
แล้วก็เก้าแปดเป็นตัวรองลองนิดๆเผื่อมันมานะ
ผมครับครับ
ไม่มีอะไรแค่นี้แหละครับขอขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดี
ผมสวัสดีครับ